การลักลอบ นำยาเสพติดแล้วก็การจำหน่ายยาเสพติด ให้เด็ดขาดนะครับในวันนี้กองบังคับการ หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยได้ รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการนครบาล ให้ดำเนินการสืบสวน ติดตาม ผลการจับกุมที่เคยเกิดขึ้นมานะครับโดย ที่ผ่านมาครับ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยเคยมีการจับกุม ยาเสพติดพร้อมผู้ต้องหา ได้เป็นจำนวนมาก เมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายนที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา จากการจับกุมครั้งนั้นครับ ก็เป็นการขยายผล จากยุทธวิธีแล้วก็การปฏิบัติของตำรวจนะครับก็พบว่า กลุ่มขบวนการนี้ มีการนำยาเสพติด มาซุกซ่อนไว้นะครับโดย โดยจากการสืบสวนเนี่ยเราได้พบว่า พฤติการ ของขบวนการนี้นะครับยังมีการไปรับยาเสพติด นะครับจาก จังหวัดหนึ่งนะครับนำมาซุกซ่อนอยู่ที่หมู่บ้านอาริยา แถวลาดปลาเค้าและรามอินทรานะครับ การเฝ้าติดตาม ดูพฤติการของ กลุ่มผู้ต้องหา ที่จับได้ในวันนี้ถึงสองคนเนี่ย พบว่ามีการขับรถไป นะครับแล้วก็มีการนำเอา ยาเสพติดนะครับ มาซุกซ่อนไว้ที่ทาวน์โฮม ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ชุดปฏิบัติการได้เข้าดำเนินการ จนกระทั่งวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษครับ ก็พบว่า จากการที่เฝ้าติดตาม มีการนำยาเสพติดเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะ จึงได้วางกำลัง วางแผนและวางกำลังในการ อยู่บริเวณโดยรอบ นะแล้วก็ซุ่มดูอยู่ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเศษวันที่สามก็พบรถยนต์ Honda สีขาว พร้อมผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ในสองคน ได้ขับรถเข้ามาที่บ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ เมื่อ เปิดเข้าไปในบ้าน ก็มีการนำเอากระสอบทราบมาแล้วล่ะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นยาเสพติดนะครับ จึงได้เข้าไป แสดงตน แล้วก็ขอตรวจค้นที่รถนะครับเมื่อเปิดรถมาก็พบ ยาบ้าอยู่จำนวน แปดหมื่น เม็ด อยู่ในรถ คันดังกล่าว นะจากนั้นเนี่ยได้มีการซักถาม ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็รับว่าได้มีการนำยาบ้ามาไว้ที่ทาวน์โฮมหลังนี้จริง จึงพาเข้าไปตรวจค้นครับ ผลการตรวจค้นเนี่ยพบยาเสพติด ซุกซ่อนอยู่ในจุดต่างๆในในบ้านหลังนั้น นะ อีกจำนวนถึงหนึ่งล้านสองแสนกว่าเม็ดนะครับ ทำให้ เอ่อเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเฝ้าซุ่มดูติดตามพฤติกรรมและสืบสวนมาโดยตลอดนั้นเนี่ย ไม่มีความผิดพลาดใดๆแล้วก็นอกจากที่พบ ยาบ้า เป็นจำนวนถึง หนึ่งล้านเม็ดเศษเนี่ย นะครับ สองล้าน ล้านสามแสนนะครับ เรายังพบยาเสพติดในอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือเป็น อันนี้เป็นซองชนิดบรรจุอยู่ในซองเนี่ย เป็นผง ซึ่งจากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานเนี่ย พบว่ามีองค์ประกอบของสารเสพติดก็คือเมทเอมเฟตามีน ผสมอยู่นะครับ นอกจากที่เป็นซองเป็นผงนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว ทั้งปปสและตำรวจเคยจับได้เหมือนกันนะ แต่ว่า สิ่งที่เราพบแบบใหม่ ก็คือ Blue Water สื่อมวลชนจะเห็นว่ามันก็คือขวดแล้วใส่น้ำผสม จากการตรวจสอบก็พบสารประกอบของยาเสพติดคือเมทเอมเฟตามีน ผสมอยู่ในนี้นะครับ นั่นหมายความว่านี่คือเมทเอมเฟตามีน เป็นยาเสพติดอีกรูปแบบหนึ่งที่เราพบเป็นน้ำ นะครับ แล้วก็สอบถามแล้วผู้ต้องหาก็บอกว่ามักใช้ใน ในปาร์ตี้เป็นเฉพาะกลุ่ม นะครับ เป็นเฉพาะกลุ่ม ต้องนำเรียนว่าขวดหนึ่งก็ประมาณ สองพัน บาท สองพัน บาทต้องถือว่าราคาสูง ส่วน แฮปปี้วอเตอร์ ที่เป็นผงก็ซองละ สองพัน ก็ถือว่ามีราคาสูงเหมือนกันนะครับ เอ่อ เราได้ สอบ สอบถามผู้ต้องหาสองคนในเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะนะครับ เราจึงได้ยึดทั้งหมดนี้ไว้เป็นของกลาง พร้อมรถยนต์ ที่ผู้ต้องหาเนี่ย ใช้ในการ จะนำยาเสพติดไปแพร่กระจาย และในขณะเดียวกันในบ้านในทาวน์โฮมหลังนั้นก็มีรถยนต์จอดอยู่อีกหนึ่งคัน แต่ในรถคันนั้นไม่มีไม่มียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ ก็ยึดหมดนะครับ รวมทั้งโทรศัพท์ของผู้ต้องหาทั้งสองคน เอ่อ ผลการปฏิบัติของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยกองบังคับการ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถือว่าเป็น ความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ ไม่ทิ้งจุดที่เรา กรณีหรือว่าผู้ต้องหาที่เราเคยจับนะ เอ่อจากการขยายผลเนี่ยเราก็จะไปสืบสวน ให้ถึง ผู้ร่วมขบวนการด้วย ก็ทำให้เราทราบว่ามีอีกหนึ่งคน ที่รู้ตัวแล้วแล้วหนีอยู่ ก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็ประสานงานกับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเพื่อที่จะ ดำเนินการทางการสอบสวน แล้วก็ติดตามจับกุมให้ได้นะครับ แล้วก็ทราบว่าคนที่หนี อยู่ขณะนี้เนี่ยมีประวัติการต้องหาคดียาหลายกรณีเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลักทรัพย์นะครับ เรื่องลักทรัพย์ ก็เลยอยากจะ เรียนผลการปฏิบัติงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ เพราะว่าเราได้พบยาเสพติดรูปแบบใหม่จากการผสม ใน ของเหลว แล้วก็ใช้กันในกลุ่มปาร์ตี้เฉพาะกลุ่ม จึงอยากจะเตือน พี่น้องประชาชนด้วยครับว่า กรณีที่เราอาจจะไปเที่ยวสถานบริการ แล้วเราไปเจอเอาสิ่งพวกเหล่านี้ หรือ เอ่อพบของเหลวที่มันมีการ ผิดปกติจากเครื่องดื่มที่เรารับบริการจากทางสถานบริการ ท่านต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้อาจจะซุกซ่อนเข้าไปใช้ในเฉพาะกลุ่ม แล้วก็อาจจะมีการหลอกให้ทดลองดื่มกันอะไรกันก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าพบเห็นสิ่งเหล่านี้หรือได้ข่าว ขอให้แจ้ง นะครับ แจ้งกับ กาดหรือว่า โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้ เราก็จะดำเนินการโดยเร็วนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไปแพร่กระจายยังไง แต่ตอนเนี้ย เท่าที่จับกลุ่มแล้วก็ผมเองเป็นผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดก็เพิ่งเจอเป็นเคสแรก เป็นเคสแรกที่ที่เราต้อง ระวัง แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมต่อไป ก็คิดว่าเป็นกลุ่มขบวนการนี้กลุ่มเดียวที่ที่เจอแบบนี้ นอกนั้นยังไม่เจอครับ มีมีท่านใดอยากจะถามอะไรไหมครับ มีไหม
คือตัว ตัว Happy Water เนี่ยที่เป็นชนิดน้ำเนี่ยฮะเห็นว่าอ่ารับมาเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้เลยฮะ
เอ่อตอนที่เราเข้าไปตรวจค้นเราเจอแบบนี้เลยครับ
โอ้
เราเจอแบบนี้นั่นหมายความว่าเราไม่พบขวดเปล่า และเราไม่ไม่เจออุปกรณ์ในการผสมที่นั่น
ครับ
แล้วก็ข้อมูลทางการสืบสวนไปรับมาจากอีกแหล่งหนึ่งครับ ซึ่งขออนุญาตปกปิดก่อนนะครับ
เป็นภายในประเทศหรือว่าเป็นแนวชายแดนครับที่
เอ่อตอนนี้เราที่เราพบนะครับ คือไปรับมาจากอีกจังหวัดหนึ่งในประเทศเรานี่เองนะครับ ส่วนไอ้เรื่องของการผลิตเนี่ยหรือการผสมเนี่ย เราก็จะได้สืบสวนขยายผลต่อไปว่าเอ่อทำตรงไหนที่ไหนนะครับ
แล้ววิธีการกระจายให้กับลูกค้าฮะของตัวตัวใหม่นะฮะ ก็คือเป็นวิธีการกระจายยังไงหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าประจำ
ตอนนี้เนี่ย
เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นมันเป็นอ่ายาตัวใหม่ที่เพิ่ง ที่เพิ่งแพร่หลายใช่ไหมฮะ
ครับ ที่ผิด
เป็นการกระจายในสถานบันเทิงเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เราพอได้ข้อมูลมาบ้างบางส่วนนะครับ จะ มีการวางแผนเพื่อเข้าไปตรวจค้นด้านในต่อไปครับ ครับ
ก็ถือว่าตามที่ถามครับเป็นเรื่องของเฉพาะกลุ่มครับ
และ ในสถานบันเทิงเนี่ยที่เขาจำหน่ายลูกค้าเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มไหมฮะว่ากลุ่มนี้รับเสพไอ้บลูวอเตอร์ตัวนี้ หรือว่าเอามาเสพเพียวๆเลยหรือว่าเสพกับผสมกับเครื่องดื่ม
เบื้องต้นสอบถามผู้ต้องหาบอกว่าสามารถดื่มได้เลยครับ
ครับ มีท่านใดจะถามอะไรไหมครับ ครับ ก็จะให้ดูครับว่า ยาบ้าที่เราเจอเนี่ยจะเป็นสองแบบ อันนี้คือเจอที่ในทาวน์โฮมที่เป็นบ้านที่ตำรวจเข้าไปค้นนะครับ จะมีเอ่อ เขียนว่า เอ สอง นะครับ เอ สอง นี่แบบนึง อีกแบบหนึ่งนี่คืออะไร ยู เอฟ โอ เป็นเหมือนยานบิน ยู เอฟ โอ นะครับ แตกต่างกันที่สี ที่สี มีสีส้ม แล้วก็สีชมพูเข้มออกแดงๆ ใน ข้างในก็จะเป็นมัด ในแพ็คหนึ่งเนี่ยจะเป็นมัดมัดอยู่ มัดหนึ่งก็คือจำนวน สองพัน เม็ดนะครับ
มีมีข้อมูลว่าเป็นเครือข่ายจากด้านไหนไหมครับมาส่งมาจากไหน
เอ่อเป็นกลุ่มที่ ค้ายา แล้วก็รับลอบลักลักลอบเอายามาขายเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับที่ฉะเชิงเทรา นะครับ กลุ่มกลุ่ม มีไอ้คนที่หนีเนี่ยคือตัวตัวใหญ่เลย ผมก็ยังไม่อยากเอ่ยชื่อไป นะครับยังหนีอยู่ กลุ่มกลุ่มเนี้ยชื่อชื่อของเขาเลยนะครับเอาเป็นว่า มั่นใจว่าเราเราตามติดอยู่เรื่องนี้นะครับตามติด
แล้วสองสองรหัสเนี่ยสองชื่อเนี่ยครับเป็นเป็นแหล่งเดียวกันไหมครับหรือว่าคนละคนละไอ้นี่กัน
คนละจังหวัด คนละจังหวัด ในประเทศเราเนี่ยครับก็ก็เชื่อว่ามีการลำเลียงเข้ามาแล้วมาพักยาไว้ที่จังหวัด สองจังหวัดนี้กลุ่มนี้ก็จะไปรับยาจากที่จังหวัดนั้นแล้วก็มาเก็บไว้ที่ทาวน์โฮมที่เราเข้าไปจับ
ยา
โอเคนะครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
เป็นผู้ ผมบอกว่าแม่งเอามาเจ็บเลย สองพันห้านี่นะ สองพันห้า ไม่บอกว่า
อ๋อ ไป
กินกินไงเหรอ
เขาบอก ที่เรา
มันนี้ไม่ดีอย่างนี้แม่งเข้ม เออของวิลา มันเหมือนนะเป็นบะหมี่
คือตอนนี้มันยังไม่มีการข่าวขนาดว่าเข้าไปในสถานบริการแล้วก็ใช้กันแพร่หลาย มันยังไม่ขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นกลุ่ม เหมือนกับว่า เราเราสี่ห้าคนเนี่ยเราเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ